ผมขอเริ่มต้นเล่าถึงเหตุการณ์การก่อตั้งรัฐบาลโลก โดยต้องขอย้อนกลับไปเมื่อประมาณ 900 ปีก่อน ที่มันก็จะได้เกิดเหตุการณ์ต่อสู้ระหว่างเหล่า 20 ราชวงศ์ที่ร่วมมือกันต่อสู้กับอาณาจักรโบราณที่มีความล้ำหน้าทางวิทยาศาสตร์ แต่สุดท้ายชัยชนะก็ตกไปอยู่ในมือของเหล่า 20 ราชวงศ์และพวกเขาก็ได้พยายามลบเลือนเรื่องราวการต่อสู้ครั้งนี้ออกไปจากประวัติศาสตร์อย่างเป็นปริศนาครับ โดยการออกกฎหมาย ห้ามมิให้มีใครศึกษา ขุดคุย หรือพูดถึงเรื่องราวในส่วนนี้ มิเช่นนั้นแล้วก็จะถูกรัฐบาลโลกทำให้หายไปด้วยเช่นกันครับ แต่ทว่ามันก็ยังมีนักโบราณคดีบางกลุ่มที่ได้ศึกษาเรื่องราวเหล่านี้ และเรียกขานเหตุการณ์นั้นว่า 100 ปีแห่งความว่างเปล่า เนื่องจากไม่มีใครที่สามารถรับรู้ถึงเรื่องราวเหล่านี้มาก่อนนั่นเองครับ หลังจากนั้นเหล่ากษัตริย์ 20 ราชวงศ์ก็ได้พากันทิ้งอาณาจักรของตัวเอง ขึ้นมายึดเอาพื้นที่ขับไล่ชนเผ่าพื้นเมืองบนเรดไลน์นำมาเป็นอาณาจักรของตนเอง และเรียกขานอาณาจักรนี้ว่าแมรี่จัวนั่นเองครับ แต่ก็ได้มีกษัตริย์นีอยู่คนหนึ่ง ที่ตัวของเธอเนี่ยได้หายสาบสูญไปจากประวัติศาสตร์ครับ เธอมีชื่อว่าเนเฟตาลีดีลีลี่จักรพรรดินีแห่งอาณาจักรอลาบาสตา ส่วนราชวงศ์ทั้ง 19 ราชวงศ์ก็พากันขึ้นมาอาศัยปกครองอยู่ที่แมรี่จัวจนถึงปัจจุบัน แล้วเริ่มเรียกขานตนเองว่าราชนิกุลโลก หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเผ่ามังกรฟ้า ที่พวกเราแฟนๆวันพีชต่างก็รู้จักกันดีนั่นเองครับ ซึ่งต่อมารัฐบาลโลกก็ได้ถูกก่อตั้งขึ้น โดยประกอบไปด้วยสมาชิกกว่า 170 ประเทศ ภายใต้การควบคุมดูแลของผู้อาวุโสจากเผ่ามังกรฟ้าทั้ง 5 คน ผู้ซึ่งเรียกได้ว่าเป็น 5 คนที่แข็งแกร่งที่สุด และปราดเปรื่องที่สุด และมีความถนัดในด้านต่างๆของตนเอง ไม่ว่าจะเป็นการรบ กฎหมาย สิ่งแวดล้อม การบริหารงบประมาณ การเกษตร ส่วนประกอบต่างๆที่สำคัญในการปกครองโลก โดยมีเบื้องหลังสูงสุดก็คือบุคคลปริศนาที่เรียกตัวเองว่า อิมุ หรือท่านอิมนั่นเองครับ เป้าหมายการกำเนิดของรัฐบาลโลกก็คือการควบคุมและปกครองโลก โดยมีฉากหน้าเป็นกองทัพเรือ ซึ่งคอยผดุงความยุติธรรม กำจัดคนพาลอภิบาลคนดี เหมือนกับผู้รักษากฎหมายในทุกๆประเทศ แต่ทว่าก็เหมือนกับทุกๆประเทศนั่นแหละครับ ที่ในหมู่คนดีเนี่ยก็จะมีคนไม่ดีแอบแฝงอยู่เสมอ และเป้าหมายที่แท้จริงอันดำมืดของท่านอิมคืออะไร อันนี้ผมก็ไม่อาจทราบได้ครับ เราก็ต้องมาคอยติดตามกันต่อไปในวันพีชแต่ละสัปดาห์เลยนะครับ